โอเคค่ะ และครอบครัวคะวันนี้เป็นรางวัลครอบครัวแห่งปีเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกหลังจากลงมาจากเวที
ก็ตื่นเต้นมากนะฮะแล้วก็นึกไม่ถึงนะครับเพราะว่าเราก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ NineEntertain มาเป็นเป็นเป็นสิบปีเลยนะหลายหลายปีมากนะครับก็มาอ่านอ่านรางวัลบ้างมาร่วมงานบ้างอะไรเงี้ยครับนึกไม่ถึงว่าตัวเองจะได้ขึ้นมายืนแล้วรับรางวัล นี้นะครับซึ่งรางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่ ยิ่งใหญ่มากนะฮะ อย่างที่บอกว่าสุดท้ายรางวัลนี้ก็เอ่อขอมอบให้กับ ครอบครัวของคนไทยทั้งประเทศดีกว่านะฮะครับ
ค่ะ
อย่างคำว่าครอบครัวสำหรับพี่เปิ้ล มีความหมายยังไงบ้างคะในการที่เราสร้างครอบครัวของเรา
เออครอบครัวของพี่เปิ้ล ความหมายมันคือมันคือ ร่างกายมากกว่านะที่ที่พี่เปิ้ลรู้สึกนะ ครอบครัวก็คือหนึ่งร่างกายนะฮะคนเราก็มีหูมีตา มีแขนมีขามีหัวใจ เพราะฉะนั้นครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็คนหนึ่งก็เป็นแขนคนหนึ่งเป็นหูเป็นตาเป็นสมองเป็นหัวใจ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คนเราตายนะถ้าไม่มีหัวใจคนเราตายนะถ้าไม่มีสมองคนเราตายนะถ้าไม่มีภรรยาที่ดีไม่มีลูกที่ดี คนเราตายนะ ถ้ามีครอบครัวที่ขาดองค์ประกอบ เหล่านั้นนะฮะใช่
ทุกคนคือก็คือสร้างขึ้นมาให้ครอบครัวเรา ถือว่าแบบสมบูรณ์ในแบบของเรา
ใช่ครับก็หลายครอบครัวนะก็ มีสไตล์หรือว่ามีชีวิตในการ ดำรงชีวิตแบบครอบครัวไม่เหมือนกันนะครับ ก็บางคนก็เป็นครอบครัว เอ่อจริงจังวิชาการสนุกสนานบันเทิง แต่ละคนไม่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยพี่เปิ้ลว่า เอ่อมันแล้วแต่นะครับว่าใครจะมีครอบครัวแบบไหนครับ
อย่างพี่จูนเองนะคะเราก็เป็นอีกหนึ่งแรงกำลังสำคัญหลักของบ้านในการที่ร่วมสร้างครอบครัวศิลาชัยกันขึ้นมาเป็นไงบ้างคะสำหรับรางวัลนี้
ค่ะ ก็จริงๆดีใจดีใจมากนะคะ เพราะก็ ถึงเราเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แต่เราก็ไม่เคยคิดว่าครอบครัวเราจะเป็นครอบครัวแห่งปีหรือต้นแบบเข้าใจไหมคะ เพราะว่าเราไม่มี pattern ในการเลี้ยงลูกเลย เราเลี้ยงแบบ ครูพักรักจำมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รางวัลนี้ขอมอบให้ครอบครัวทุกคนค่ะ เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้ทุกคนจริงๆค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องๆไป ไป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 